วันนี้ขบวนอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วเดินทางมาถึงเมืองไทยแล้วนะครับคือตั้งแต่เช้ามืดวันนี้ นี่คือภาพขบวนอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วออกจากกรุงปักกิ่งครับ
ค่ะ
อันนี้ที่จีนนะภาพนี้จากจีน
โอ้ยสาธุ
นะ อัญเชิญพระเขี้ยวแก้วออกจากกรุงปักกิ่ง แล้วตามกำหนดการก็จะถึงไทยเวลาประมาณเที่ยงกว่าๆนี่ให้ดูภาพจากปักกิ่งก่อนแล้วขึ้นเครื่องบินมา
ค่ะ อ๋อ
นะครับ นะเป็นเครื่องบินพิเศษอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว นะแล้วก็มาถึงประเทศไทยครับเวลาประมาณ 13:19 น.ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วประดิษฐาน ห้องรับรองพิเศษโดยพระพรหมดิลกกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดสามพระยาประธานสงฆ์ฝ่ายไทย แล้วก็ท่านเจ้าอาวาสวัดกวางจี้นะพระอาจารย์ เยียนเจ๋ นะประธานพุทธสมาคมจีนเป็นประธานสงฆ์ฝ่ายจีนฮะ
ค่ะ
ร่วมกันประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ นะ แล้วก็มีท่านรัฐมนตรีประจำสำนักกิจการศาสนาแห่งชาติจีน นายเฉินรุ่ยเฟิง หัวหน้าคณะผู้แทนฝ่ายจีนกล่าวมอบพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีคมนาคมเป็นประธานพิธีฝ่ายไทยฮะ
อืม
ก็กล่าวรับครับท่านเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยท่านหานจื้อเฉียง คุณชูศักดิ์ศิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะประธานกรรมการโครงการฮะ
ค่ะ
นะแล้วก็ผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ร่วมพิธีครับ จากนั้นเคลื่อนขบวนรถอัญเชิญพระเขี้ยวแก้ว จากท่าอากาศยานทหารนะผ่านเส้นทางเยาวราช ไปถนนราชดำเนินแล้วไปยังลานพระพรามหาเจษฎาบดินทร์ นะ นี่ครับเป็นการอัญเชิญมาประดิษฐานที่เมืองไทย
ถือว่าเป็นความโชคดีของ
ในโอกาสสำคัญครับพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28 กรกฎาคม 67 และในโอกาสครบรอบ50 ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน เป็นการสานต่อมิตรภาพอันยาวนานระหว่างไทยจีน จีนไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกันนะครับโอ้นี่สำคัญมากฮะคือพิเศษมาก
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่เมืองจีนเนี่ยใช่ว่าใครไปเที่ยวจีนแล้วจะได้สักการะนะไม่ได้เปิดเป็นการทั่วไปนะครับ
ค่ะ
แต่นี่คืออัญเชิญมาที่เมืองไทยเพื่อให้พี่น้องคนไทย ได้สักการะถึงเมืองไทยเลยที่ท้องสนามหลวงนะ ก็สามารถที่จะไปสักการะได้นะครับ เนี่ยตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ นี่5 ธันวาคมถึง14 กุมภาพันธ์
ค่ะ
นะวันนี้ในแฟนเพจพระลานครับ พระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วมาประดิษฐาน นะถึงไทยเรียบร้อยแล้วครับเชิญร่วมสักการะเพื่อเป็นสิริมงคล นะครับ แล้วก็ท่านรัฐมนตรีสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับ วันนี้โพสต์เฟซบุ๊กเชิญชวนเลยนะครับ พระเขี้ยวแก้วพระทันตธาตุศักดิ์สิทธิ์จากวัดหลิงกวง สาธารณรัฐประชาชนจีน เชิญสักการะเพื่อเป็นสิริมงคลระหว่างวันที่ 5 ธันวาคมถึง 14 กุมภาพันธ์ครับ
ค่ะ
7 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาที่ท้องสนามหลวง แล้วก็วันนี้เนี่ยช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็เป็นริ้วขบวนอัญเชิญครับ
ค่ะ
นะอนุโมทนาสาธุนะฮะ อันนี้เรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์อันดีไทยจีนและเป็นเรื่อง ศาสนานะฮะเป็นโอกาสดีสำหรับพุทธศาสนิกชนในบ้านเรา ส่วนเรื่องศิลปะวัฒนธรรมนะแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง เป็น ถือได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญเรื่อง อาหารเรื่องการท่องเที่ยวนะและทางเศรษฐกิจนั่นก็คือเรื่องของต้มยำกุ้งท่านผู้ชมคงเห็นข่าวแล้วไทยเนี่ยพยายามขอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้เป็นมรดกโลก แล้วล่าสุดนะก็ได้รับการขึ้นทะเบียนแล้วครับ
ค่ะ
รัฐมนตรีสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลครับก็ได้มีการโพสต์นะแล้วก็มีแบนเนอร์นี้ครับนะแจ้งนะ บอกกล่าวพี่น้องประชาชนร่วมยินดีที่ต้มยำกุ้ง ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติโดยยูเนสโกนะ
ค่ะ
แล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ เนี่ยครับว่าการที่ยูเนสโกคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลเพื่อการสงวนรักษาวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ครั้งที่ 19 มีการประชุมกัน นะที่สาธารณรัฐปารากวัย นะเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมตามเวลาท้องถิ่นถ้าเป็นเวลาบ้านเราก็คือวันนี้ฮะ ช่วง ตี 2:10 น.
อืม
กลางดึกเมื่อคืน นะ
ที่มีมติรับรองนะคะ
มีมติรับรองให้ต้มยำกุ้ง วงเล็บภาษาอังกฤษ ต้มยำกุ้ง
<laughs> ทับศัพท์เลยเหรอ
นะ ทับศัพท์เลยแหละต้มยำกุ้งนั่นแหละ
<laughs> ค่ะ
ขึ้นทะเบียนเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ เท่ากับว่าต่อจากรายการโขนนวดไทย โนราแล้วก็สงกรานต์ไง
อ๋อ
ก็มาเป็นต้มยำกุ้งครับ
เพิ่มมาอีกหนึ่งสุดยอด
เพราะฉะนั้นเป็นกับข้าวที่ คนในชุมชนเกษตรริมแม่น้ำในเขตภาคกลางเอาวัตถุดิบมารังสรรค์3คำรวมกันคือ1ต้ม2ยำแล้ว3กุ้ง
อืม
ก็คือกระบวนการที่เอา เนื้อสัตว์ก็คือกุ้ง
ค่ะ
เอามาต้มในน้ำเดือดที่มีสมุนไพร ในพื้นที่ท้องถิ่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดปรุงรสจัดจ้านให้มีรสเปรี้ยวมะนาว แล้วรสเค็มจากเกลือหรือน้ำปลารสเผ็ดจากพริกรสหวานจากกุ้งขมเล็กน้อยจากสมุนไพร ขอแวะหน่อยได้ไหม
บรรยายได้น่ากินมากเลย
นะขอแวะหน่อยได้ไหมนะแล้วภูมิปัญญานี้ก็ส่งต่อรุ่นสู่รุ่นฮะแล้วเป็นที่รู้จักในวงสังคมโลกมาแล้ว
ใช่
คือต้มยำกุ้งเนี่ยเวลามีการสำรวจอาหารนะอาหารไทยที่คนฝรั่งมังค่ารู้จักนะติดอันดับต้นๆตลอด
ค่ะ แน่นอน
นะแล้วยูเนสโกก็รับรองเรียบร้อยมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นะฮะวันนี้นายกรัฐมนตรีก็แสดงความยินดีนะฮะ เป็นการกล่าวผ่านระบบวีดิทัศน์นะที่ได้รับการขึ้นทะเบียนต้มยำกุ้งเป็นตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ นี่อันนี้นายกแพทองธาร แล้วทีนี้พิเศษในต้มยำกุ้งฮะ เชฟชุมพลนะสถาบันการอาหารไทย
น้ำพริกเผา
ได้มีการเผยแพร่คลิปนี้ก่อนหน้านี้นะครับ
ไม่มีนม
เรียนทำต้มยำกุ้งคือสถาบันการอาหารไทยเนี่ยเขาสอนอาหารไทยสอนโดยใครสอนโดยเชฟชุมพล
มันมี5 รสไหม
นะ แล้วมีอยู่เทปหนึ่งที่อธิบายถึงกระบวนการทำต้มยำกุ้ง
ดี เพราะนั้นเนี่ย
คือต้มยำกุ้ง
กุ้งคางกุ้งตัวนี้ทานได้ไหม
คนทั่วไปทำได้ใครก็ทำได้แต่ทำยังไงให้มันมีรสชาติ
เว เนาะ
ที่มันมีเค้าโครงแก่น
เน่าที่หัวก่อน
อันเดิมอะ
เออ
นะ
เผาหน่อยหนึ่ง
แล้วลองดูคลิปนี้นะเรียนทำต้มยำกุ้งนะฮะ
ปาดลึกๆเป็นไงฮะ ตัวมันก็เป็นต้มยำกุ้งสูตรโบราณ นะครับไม่มีน้ำพริกเผาไม่มีนม ไม่มีกะทิ แต่วันนี้เราทำแบบ มิชลินสตาร์หน่อยเนาะ มันมี5รสไหม อันนี้ของดี ตรงนี้เอาออกเพราะนั้นเนี่ยบางทีหัวกุ้งคางกุ้งตัวนี้ทานได้ไหมทานได้ที่เนี่ย ทำต้มยำ เรา zero waste เนาะกุ้งตายเน่าที่หัวก่อน เผาหน่อยหนึ่งให้สุกเร็ว สองใช้ผ่าลึกๆเป็นไงฮะ ตัวมันก็ใหญ่ขึ้น ตัวนี้น้ำสต๊อกไก่ น้ำซุปที่มีอยู่แล้วอันนี้เรามาทำน้ำซุปจากน้ำซุปไก่เป็นน้ำซุปต้มยำ พริกขี้หนูสวนนิดนึง ความหอมของพริกกลิ่นคืออยู่ตรงก้านนั้น โอเค เราต้มซุปนานแล้วล่ะทีนี้เรา ให้ตัวนี้ให้เดือดอยู่ประมาณสัก50 นาทีก็พอละเดี๋ยว อันนี้เราหั่นไว้สำหรับ ทำต้มยำที่เราเสิร์ฟต้มยำได้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะเครื่องปรุงมีแค่นี้ ซีล แล้วเข้าฟรีซ เสร็จแล้ว ขอมะนาวกับน้ำปลาเท่ากัน พอน้ำเดือดแล้วใส่ บูหน่อย เกลือ นะอันนี้ดอกเกลือ เขา ปรุงเค็มก่อน อะไรที่ทำให้มีรสรู้ไหม เกลือ เสร็จแล้วพอเดือด เราเผ็ดได้อีกเพราะนั้นเผ็ดคือ flexible แล้วก็มีซ่อนขมนิดๆต้มยำกุ้งเนี่ยจะมี8 5 บวก 3 พอเดือดมาแล้ว สิ่งที่ลงไปคือ กุ้งครับ กุ้งสุกยังนิดเดียวเนาะเห็นไหม อ่ะ ชิม รสเปรี้ยว กุ้งสุกแล้วพอดีไม่ต้มต่อนะครับนะ เพราะนั้นเปรี้ยวกับเค็มจะต้องบัดให้มันเรียงให้พอดี
โอ้โห
อ่ะแล้วเสิร์ฟ
มา
เห็นไหม
ดูไม่ยาก
วันนี้ได้หาให้
ดูไม่ยาก
เป็นไง
เจอ
เป็นไงดูไม่ยาก
ว่า มันมี 5 รสอันนี้ของดี
แต่ทำจริงอะยาก
นะเสน่ห์ปลายจวักผัวรักจนวันตายคุณมิว
ทำต้มยำ อันนี้ทำให้ดูตัวเดียว
ต้องไปฝึกแล้วแหละ
แต่ถ้าทำให้มันกิน
ถ้าเกิดมีเขียวเงี้ย
แล้วมันบอกว่าไม่อร่อยเอามันให้ตายเลย
สีจะไม่มีเขียวเลย
เออ
เพราะฉะนั้นเวลาเราเรียน
เชฟชุมพลไงทำเหมือนง่ายไง
สอนแม้กระทั่งดูเม็ดข้าวสารเนี่ย
แล้วนี่แนะนำคืออาหารทุกชนิดนะ
พอมองเม็ดข้าวสารปุ๊บรู้เลยว่าใช่หอมมะลิเลย
ค่ะ
นอกจาก
แม่น้ำ
กรรมวิธีการปรุงแล้วนะ
อันนี้เป็นส่วนนะครับก็ผ่าได้
ค่ะ
วัตถุดิบสำคัญมาก
อืม